ไปนะครับสัปดาห์ที่ 29 พฤษภาคมถึง 2 มิถุนายนครับรูปแบบนี้ใครได้เปรียบกว่ากันครับดูนะครับการนับนะตอนนี้นะครับนับฝั่งลงหมายเลข 4 ค้างเอาไว้นะครับแล้วก็นับฝั่งขึ้นหมายเลข 2 ค้างเอาไว้นั่นสุดครับฝั่งลงคงต้องได้เปรียบกว่าอยู่แล้วเพราะมีการนับมากกว่านะครับนะอาจจะเห็นตัว TFEX สะบัดลงมาอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อให้มันนับครบหมายเลข 5 แต่การนับครบ 5 ตรงนี้จะมี low ต่ำลง หรือไม่มี low ต่ำลงก็ได้นะครับไม่ว่าอย่างไรก็ตามครับความเสี่ยงทั้งหมดอยู่ที่บริเวณ low หมายเลข0นะครับตอนนี้ไม่ได้อยู่คู่สมมาตรแล้วนะครับนะถ้าเห็นไหลลงมานะครับแล้วนับหมายเลข5นะแล้วคุณจะ bet long นะครับนะใช้ low หมายเลข0นี้เป็นแนว stop เลยนะครับนะจำไว้นะครับถ้าเห็นสะบัดลงมานับครบ5นะครับจะลงมาตรงไหนก็ได้นะครับนะแล้วคุณจะเล่น long เลยนะครับนะใช้ low ปิดต่ำกว่า low หมายเลข0ตรงนี้นะครับซึ่ง low หมายเลข0นี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับทุกคนอยู่ตรงที่บริเวณ 902 ครับนะจำไว้นะครับ 902 นะเป็นความเสี่ยงของคนเล่นฝั่ง long ในสัปดาห์หน้าครับแต่ถ้าไม่สะบัดตัวลงมาครับแต่ด้านทะลุด้านบนขึ้นมาก็ต้อง follow long ครับแล้วใช้ low ตรงนี้นะครับนะ931 เป็นแนว exit ได้เลยนะครับจำไว้นะคล้ายๆคล้ายๆทองคำแผนของตัว TFEX เรานะครับโอเคครับผมนะสัปดาห์หน้าประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ ผ่านมาแล้วครับ1สัปดาห์เกิดอะไรขึ้นบ้างกับ TFEX ครับ TFEX สัปดาห์ก่อนครับจบไปตรงที่ภาพบริเวณนี้นะครับผมบอกทุกท่านเอาไว้ว่า TFEX ครับมีการนับฝั่งลงค้างเอาไว้กว่านับฝั่งขึ้นนะงั้นฝั่งลงยังคงได้เปรียบนะครับคุณอาจจะเห็นราคาครับมีการสะบัดลงมาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นการนับหมายเลข 5 ให้มันนับครบนั่นแหละและการนับหมายเลข 5 รอบนี้คุณสามารถที่จะเข้าไป bet long ได้นะครับเหตุผลที่ให้ไว้ก็คือว่ามันมีการนับฝั่งลงนะครับมาครบ2 cycle แล้วโดยธรรมชาติมันจะนับลงได้ไม่เกิน2 cycle ก็คือนับ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 1 2 3 4 5เงี้ยได้ไม่เกิน 2 ครั้งนะครับเดี๋ยวมันต้องมีการนับฝั่งเขียวสวนขึ้นมาบ้างนะครับนะคราวนี้พอลงมาหมายเลข 5 คุณสามารถที่จะ bet long ได้นะครับนะแล้วก็ stop loss รอบนี้จะไม่ใช่คู่สมมาตรแล้วนะครับจะเป็น low หมายเลข0นะครับงั้นพอเห็นราคาครับมีสะบัดลงมาปุ๊บนะครับถึงหมายเลข 5 คุณก็ bet long ได้ตรงนี้ก็ profit ก็ประมาณสัก 12 จุดนะครับจากบริเวณที่เข้าไปเริ่ม bet long นี้นะส่วนถ้าเกิดใครใช้คู่สมมาตรเก่งๆนะครับเนียนๆนะก็น่าจะรู้แล้วก่อนที่มันจะสะบัดตัวลงเนี่ยมันมีการดีดตัวขึ้นไปก่อนนะครับแล้วการดีดตัวขึ้นรอบเนี้ยก็ไม่ผ่านแนวต้านคู่สมมาตรด้วยนะครับคุณสามารถที่จะเข้ามา bet short ได้เช่นเดียวกันอันนี้คนที่ใช้คู่สมมาตรเนียนๆเก่งๆก็จะรู้อยู่แล้วนะครับนะแต่ถ้าไม่ได้ bet short นี้ก็ไม่เป็นไรครับนะคุณก็มารอซื้อ long นะครับตรงหมายเลข5คุณก็ได้กำไรเหมือนกันประมาณนี้แล้วกันนะคราวนี้ก็ทุกท่านครับใน สัปดาห์ถัดไปครับสัปดาห์ที่ 6 ถึง 9 นะครับมิถุนายนครับรูปแบบแบบนี้ครับใครได้เปรียบกว่ากันครับการนับขึ้นการนับลงแบบนี้นะฮะแล้วก็ AO เป็นแบบนี้จุดสีเขียวแบบนี้นะครับฝั่งไหนได้เปรียบกว่ากันครับนะแล้วถ้าจะเล่นฝั่ง long นะครับนะจุด exit ตรงไหนนะครับนะใครจะเล่นฝั่ง short จุด exit เป็นยังไงนะครับนะก็ใครสนใจอยากใช้งาน indicator ตัวนี้นะครับหรือเข้ามาฟังแผนประจำสัปดาห์ได้ฟรีก็สามารถที่จะเปิดพอร์ตแล้วก็ขอใช้งานตัวนี้ได้ฟรีเลยนะครับผมสวัสดีครับ
จ
กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคน อาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลาย ๆ เนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อย ๆ ทั้งหมดนี้ฟรีครับเพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่าย ๆ แค่นั้นเองครับนอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับยังมีservice ต่างๆ ให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับเช่นพวก alert message ต่างๆครับคอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับอยากเรียนต่อใช่ไหมครับเพียงแค่สแกน QR Code ตรงนี้ครับหรือพิมพ์คำว่า www.openaccount.trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับอ้าวเข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผมพบกันนะครับ สวัสดีครับ